คำถามในใจของเพื่อนๆ ที่อาจรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยง่ายกว่าปกติ หรืออาจมีอาการอื่นๆร่วมด้วย เช่น แน่นหน้าอก หายใจไม่อิ่ม หายใจลึกๆก็ยังรู้สึกว่าหายใจไม่เต็มปอด นอนกลางคืนก็ต้องนอนหัวสูง ใช้หมอนหนุนหลายใบ หรือว่านอนหลับไปแล้วก็ยังตื่นขึ้นมานั่งหอบกลางดึก รวมถึงอาจมีอาการขาบวมตัวบวมร่วมด้วย ก็คือไอ้ที่เราเหนื่อยอ่ะมันเป็นเพราะโรคหัวใจหรือเปล่านะ ตอนนี้เรามีการเจาะเลือดตัวหนึ่งที่ช่วยบอกเราได้ว่าไอ้อาการเหนื่อยแบบนี้เนี่ยเกิดจากโรคหัวใจวายหรือเปล่า วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DRK Channel กับผมหมอเต้กิจจาครับ หัวใจของเรามีหน้าที่สำคัญก็คือ สูบฉีดเลือดที่เติมออกซิเจนแล้วจากปอด ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย แต่หากหัวใจของเราทำงานได้แย่ลง เช่น เกิดภาวะหัวใจวายเกิดขึ้น เลือดจากปอดก็จะเข้าหัวใจได้ไม่ดี ทำให้เกิดเลือดคั่งค้างในปอด จนทำให้เกิดภาวะน้ำท่วมปอดขึ้น และทำให้เรามีอาการเหนื่อยผิดปกติได้ครับ ภาวะหัวใจวาย หรือภาวะหัวใจล้มเหลว ในทางการแพทย์จะใช้คำว่า heart failure เหมือนกันนะครับ โดยจะมีสองชนิดก็คือแบบเฉียบพลัน และแบบที่มีอาการค่อยเป็นค่อยไป เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ที่เรียกว่าแบบเรื้อรังครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นโรคหัวใจวายหรือเปล่า หากเพื่อนๆมีความเสี่ยง หรือมีอาการของหัวใจวายค่อนข้างชัดเจน ยิ่งถ้าเอ็กซเรย์ทรวงอก พบหัวใจโต หรือมีลักษณะของ pulmonary congestion และคลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดปกติ แพทย์ทั่วๆไปก็สามารถวินิจฉัยได้ไม่ยากครับ แต่ในกรณีที่ผู้ป่วยมีโรคอื่นร่วมหลายโรค การวินิจฉัยก็อาจจะต้องอาศัยการตรวจพิเศษอื่นๆเพิ่มเติม เช่น เจาะเลือดดูระดับของ NT-proBNP รวมถึงอาจต้องทำเอ็กโคหัวใจร่วมด้วยครับ
Okay.
การเจาะเลือดตรวจภาวะหัวใจวาย NT-proBNP ปัจจุบันมีเทคโนโลยีที่สามารถตรวจหาภาวะหัวใจล้มเหลวได้จากโปรตีนที่หลั่งออกมาจากหัวใจสู่กระแสเลือด ที่เรียกว่า NT-proBNP ซึ่งเป็นโปรตีนที่บ่งสภาพการทำงานของหัวใจ โดยโปรตีนชนิดนี้จะหลั่งออกมาเมื่อหัวใจทำงานหนัก หรือมีภาวะ war stress ซึ่งถ้าโปรตีนชนิดนี้หลั่งออกมามากเท่าไหร่ ก็หมายความว่าหัวใจกำลังทำงานหนักอย่างมากๆเลยครับ และนั่นก็เป็นสัญญาณของการเกิดภาวะหัวใจวาย หรือว่าภาวะหัวใจล้มเหลวนั่นเอง จริงๆแล้ว NT-proBNP เป็นส่วนหนึ่งในกลไกของร่างกายที่พยายามปรับตัวเพื่อต่อสู้กับภาวะหัวใจวายครับ โดย NT-proBNP เป็นสารในกลุ่ม Natriuretic Peptide ที่ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว เพื่อลดแรงต้านทานที่หลอดเลือดส่วนปลาย ช่วยยับยั้งการทำงานของระบบซิมพาเทติกที่มากเกินไป ยับยั้งการทำงานของ แองจิโอเทนซินทู และยับยั้งการหลั่งอะโดสเตอโรน อีกทั้งยังช่วยในการขับน้ำและเกลือส่วนเกินออกจากร่างกาย โดยลดการดูดกลับที่ไต ผ่านทางกลไกไซคลิก จี เอ็ม พี ได้อีกด้วยครับ
Okay.
จริงๆแล้วสารกลุ่มนี้จะมีทั้ง เอ เอ็น พี และ บี เอ็น พี นะครับ แต่ที่นิยมตรวจในทางคลินิกก็คือ บี เอ็น พี และ NT-proBNP การเจาะเลือดตรวจ NT-proBNP มีประโยชน์ยังไงนะ มีการศึกษาในผู้ป่วยที่มาที่ห้องฉุกเฉินด้วยอาการเหนื่อย พบว่าการตรวจด้วย NT-proBNP รวมถึง บี เอ็น พี มีประโยชน์มากเลยครับ เพราะการตรวจดังกล่าวสามารถบอกได้ว่าผู้ป่วยที่มีอาการหอบเหนื่อย เกิดจากภาวะหัวใจวายหรือเปล่า หรือว่ามีอาการเหนื่อยจากสาเหตุอื่น เช่นโรคปอด โดยเมื่อเราเจาะเลือดจะพบว่า NT-proBNP จะมีระดับสูงขึ้นในผู้ป่วยที่มีอาการหอบเหนื่อยจากภาวะหัวใจวาย ในขณะที่จะมีระดับปกติในผู้ป่วยที่ไม่มีภาวะหัวใจวายครับ อย่างไรก็ตามระดับของ NT-proBNP ก็อาจเพิ่มสูงขึ้นได้จากสาเหตุอื่นที่ไม่ใช่หัวใจวายได้เช่นกันนะครับ เช่น ภาวะไตวายที่มีน้ำเกิน ภาวะการติดเชื้อในกระแสโลหิต อีกทั้งระดับอาจจะสูงขึ้นได้ในคนสูงอายุ ผู้ป่วยที่ไตวาย ผู้ป่วยโรคตับแข็ง ส่วนในเพศหญิง ค่าก็จะสูงกว่าเพศชายเล็กน้อยในอายุที่เท่ากัน รวมถึงในคนผอม ค่าก็จะสูงกว่าในคนอ้วนที่อายุและเพศเดียวกันด้วยครับ
Okay.
จากข้อมูลทางคลินิก พบว่าการตรวจเลือดดังกล่าว เป็นการตรวจที่มีความไวสูง แต่มีความจำเพาะไม่สูงมากนัก จึงเหมาะสำหรับใช้ในการวินิจฉัยแยกภาวะหัวใจวายออกไป ในกรณีที่ระดับของ NT-proBNP อยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่ถ้าระดับสูงก็ต้องหาภาวะอื่นร่วมด้วย เช่น อาจเจาะเลือดตรวจหาภาวะการทำงานของไต เป็นต้น แนวทางการวินิจฉัยภาวะหัวใจวาย ไกด์ไลน์ล่าสุดของสมาคมแพทย์โรคหัวใจในทวีปยุโรป ได้แนะนำการใช้ บี เอ็น พี และ NT-proBNP เป็นตัวช่วยชี้วัดทางชีวภาพ สำหรับช่วยในการวินิจฉัยและการพยากรณ์โรคหัวใจวาย โดยในภาวะหัวใจวายเฉียบพลัน หากค่า NT-proBNP สูงตั้งแต่ สามร้อย เป็นต้นไป และในกรณีหัวใจวายเรื้อรัง สูงตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นต้นไป ก็จะเป็นตัวช่วยวินิจฉัยโรคได้เป็นอย่างดีครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมากนะครับ ก่อนจากกันไปฝากช่วยกดติดตามช่อง DRK Channel เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะ แล้วคลิปหน้าเรามาคุยกันเรื่องโรคหัวใจขาดเลือดกันบ้าง ว่าการเจาะเลือดก็สามารถช่วยวินิจฉัยโรคหัวใจขาดเลือดได้เช่นกัน สวัสดีครับ